ทีนี้มันมีประเด็นต่อมาก็คือว่าในการโหวตคราวนี้นะครับสสพรรคเล็กนี่ก็ถือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก นะครับถึงการต่อรอง นะครับที่ผ่านมาก็ต่อรองเรื่องตำแหน่งก็ดี ต่อรองเรื่องผลประโยชน์ก็ดีต่อรองเรื่องการโหวตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ จนกระทั่ง มันมีลายหลุดออกมาครับจริงๆไม่หลุดนะคนทำคนที่คนที่เก็บข้อมูลนี้ไว้เนี่ยคือตั้งใจปล่อย ตั้งใจปล่อยแล้วก็พูดก่อนปล่อยด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งเรื่องของลายหลุดที่บอกว่าสสรับเงินเนี่ยอันนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนลงมติวันที่ยี่สิบสาม นะก่อนลงมติวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสองเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย ซึ่งบอกว่าเคยมีสัญญาใจกับกลุ่มสิบหกว่าจะมีการลงมติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปในทิศทางเดียวกันแต่พอถึงเวลาในการโหวตเนี่ยไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกันนะนะ นะครับก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นการหักหลังกันทำให้เกิดความไม่พอใจกันขึ้น ร้อยเอกธรรมนัสก็ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่าในสามปีที่ผ่านมาใครที่มาเซ็นรับเงินเป็นรายเดือน จำนวนมากกว่า สามพัน บาทจะมีคนไปยื่นกับปปช.เพราะถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย และขอให้ระวังที่จะมีลายหลุดออกมาครับ ร้อยเอกธรรมนัสพูดเองตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองก่อนลงมติ เออส่งสัญญาณไปให้รู้ก่อนนะ นะครับก่อนก่อนโหวตวันเสาร์เนี่ย ส่งสัญญาณให้ไปให้รู้เราก่อนนะที่ผ่านมาใครรับเงินเกิน สามพัน ผิดกฎหมายปปช.นะครับก็ส่งเหมือนกับบอกให้รู้ว่า ถ้าไปโหวตสวนกระแสเนี่ย เดี๋ยวลายหลุดนะ ซึ่งพอวันเสาร์มีการโหวตก็ปรากฏว่าไม่เป็นไปตามที่มีการพูดคุยกัน ผู้กองธรรมนัสก็ ก็พูดไว้ก่อนแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีลายที่เรียกว่าหลุดออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีชื่อมีเสียงมีหน้ามีตา นะครับมีลายเซ็นกันเลยแหละว่าใครมาเซ็น นะครับไปในเดือนไหนปีไหน ก็เห็นตัวเลขกันออกมานะครับจนกระทั่ง ล่าสุดนี่ก็หลุดมาเพิ่มเติม เรียกว่าปล่อยเพิ่มเติมไม่ใช่หลุดนะก็คือคือตั้งใจปล่อยมาเพียงแต่ว่าคนปล่อยไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าเขาก็ปล่อยออกมาเป็นสลิปโอนเงินเข้าบัญชีนักการเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยมีการโอนเงินเข้าบัญชีคนกลางนะใช้คำว่าคนกลางใน หกแสนห้าหมื่น บาทก่อนจะโอนต่อไปยังบัญชีนักการเมืองอีกหลายคนแต่สมาชิกกลุ่มสิบหกระบุว่าเป็นเอกสารที่ถูกตัดต่อครับ นักข่าวไปถามคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลก็ ก็ยอมรับว่ามีการรับเงินกันจริงแต่เจ้าตัวบอกว่าเหมือนกับตัวเองไม่ได้รับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็เป็นประเด็น ที่ฝ่ายค้านก็หยิบฉวยเรื่องนี้นะครับที่จะนำไปสู่การตรวจสอบต่อไปครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจ